สวัสดีครับ ท่านผู้ชมก็พบกับผมอีกครั้งหนึ่งทาง YouTube Channel Share Story Knowing แบ่งปันเรื่องน่ารู้นะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องมานำเสนอที่จะ แชร์ความรู้ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ นั่นก็คือ วิธีการถอดแบต ของ notebook นะครับ ยี่ห้อ Acer อันนี้เป็นรุ่น Aspire E15 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมก็ซื้อมาได้ประมาณสัก 6-7 ปีแล้วนะครับ ใช้ไปใช้ไป เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แบตเตอรี่ก็เสื่อมนะครับ ดังนั้นเมื่อแบตเตอรี่เสื่อม ทำยังไงครับ เราก็จะต้อง ซ่อมนะครับ ซ่อมก็ซ่อมไม่ได้ก็เพราะดังนั้นก็จะต้องซื้อ มาเปลี่ยนใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่า วิธีการถอดแบตนั้น บางท่านก็ อาจจะยังไม่เข้าใจในการถอดนะครับ ซึ่ง น็อตที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับ ไม่ใช่ตัวยึดตัวแบตเตอรี่ ไว้กับตัวเครื่องนะครับ ซึ่งผมเองทีแรกก็เข้าใจผิดนะครับ จริงๆแล้วมันก็ มีวิธีการ ช่องถอดอยู่ ที่เดียวนะครับ นั่นก็คือจุดนี้นะครับ เพียงแต่ท่านนะครับใช้แค่ ปลายนิ้วหรือใช้ไขควงนะครับ ดันนะครับ ดันไป ครับ แล้วก็ กดไว้นะครับทำการดึงแบตเตอรี่ออกมานะครับ ด้วยมืออีกข้างนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ซึ่งเมื่อซื้อมาแล้วนะครับ ก็สามารถจะทำการเสียบ เข้าไป ได้เลยนะครับ ก็การเสียบก็ ตรงร่องเนี่ยนะครับ ให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็กดลงไปครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวิธีการถอดแบตเตอรี่ของ notebook ยี่ห้อ Acer นี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเย็นอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าให้เรา รู้จุดเท่านั้นเอง ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยตัวท่านเอง ครับ สำหรับ การนำเสนอในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ก็ยังไงก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ผู้บรรยายด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ในคลิปต่อๆไป ซึ่งผมจะนำมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ